นี่คือประมวลกฎหมายนะครับที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบจดเยอะๆลงในประมวลนะครับ หลายคนที่เข้ามาเรียนกฎหมายเนี่ยมันจะมีคนอยู่ 2 ประเภทนะเวลามาเรียนกฎหมายเนี่ยคือคนประเภทหนึ่งคือแบบเป็นคนที่แบบชอบจดเยอะๆลงในประมวลนึกออกไหมกับอีกประเภทหนึ่งคือแบบแทบไม่จดเลย พวกที่แทบไม่จดเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไปจดในเลคเชอร์ใช่ไหมครับแต่คนที่ชอบจดมากๆลงในประมวลเนี่ยสิ่งที่สำคัญของคนที่ชอบจดเยอะๆลงในประมวลเนี่ยคือประมวลเนี่ยต้องมีพื้นที่จดที่เยอะนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครมองหาประมวลที่แบบมีพื้นที่จดเยอะๆนะครับผมแนะนำเล่มนี้นะครับอันนี้เป็นประมวลกฎหมายเนี่ยฉบับใช้จดบันทึกนะครับอันนี้จะเป็นประมวลกฎหมายอาญานะครับฉบับใช้จดบันทึกแต่ว่านะครับถ้าทุกคนดูที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างจะมีวิอาญาด้วยเพราะฉะนั้นฉบับใช้จดบันทึกจะมีอาญาแล้วก็วิอาญานะครับฉบับใช้จดบันทึกนะครับตรงตัวก็คือข้างในมันจดได้เยอะนะครับนี่คือมาตราและนี่คือพื้นที่จดนะครับเห็นไหมนี่คือหน้าหนึ่งตรงนี้คือมาตรานี่คือพื้นที่จด นี่คือมาตรานี่คือพื้นที่จดนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่จดมันคือเยอะมากๆนะครับแล้วข้างในนะครับมีเส้นกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนจดทุกคนจะสามารถจดได้ง่ายและที่สำคัญพื้นที่จดตรงนี้นะครับทางผู้เรียบเรียงประมวลเนี่ยนะครับเขาได้จัดสรรไว้เราแล้วว่าเฮ้ยมาตราไหนที่มีรายละเอียดเยอะวะมาตราไหนที่มีรายละเอียดน้อยนะครับมาตราไหนที่มีรายละเอียดน้อยนะครับก็จะมีพื้นที่จดที่ประมาณนี้ก็คือไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้ามาตราไหนที่มีรายละเอียดที่แบบเยอะโอ้โหข้อสังเกตเยอะแล้วก็มีรายละเอียดในมาตราอะไรเงี้ยเยอะนะครับก็จะมีพื้นที่จดแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจดนะครับแต่ว่าพื้นที่ของมันจะมีแบบนี้เลยเนี่ยทั้งหน้าเลยนี่มาตรามีแค่นี้อันนี้พื้นที่จดหมดเลยเห็นไหมนี่มาตรามีแค่นี้เห็นไหมนี่พื้นที่จดเลยนี่คือมาตราที่มีรายละเอียดเยอะนะครับแล้วทุกคนสามารถที่จะใช้เล่มนี้นะครับเป็นเลคเชอร์ได้เลยนี่ดู นี่มาตราเห็นไหมนี่พื้นที่จดนะครับคือใช้เล่มนี้เป็นเลคเชอร์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กนิติคนไหนที่เฮ้ยเรียนกฎหมายแล้วรู้สึกแบบว่าเป็นคนแบบชอบจดหรือว่าอยากใส่เลคเชอร์คืออยากผสมเลคเชอร์ของตัวเองกับประมวลให้มันอยู่ในเล่มเดียวกันเลยนะครับก็แนะนำอันนี้นะครับนี่คือประมวลกฎหมายฉบับใช้จดบันทึกนะครับอ่ะก็มีอาญา มีวิอาญานะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ